มาเด้อมื้อนี้พี่น้องมากินตำบักม่วง ตำบักม่วงส้ม กินผู้เดียวใส่ซ้อนนี่ล่ะ อืม ส้มแซ่บพอดีพี่น้อง คิดอยากตำบักม่วง หนังไก่ก็มี ได้นำมันคนไทย อยู่ไกลบ้าน ย่างไปไกลๆนี่สองนาที รู้จักหม่องเขาขายแล้ว อืม บ่มีตำบักหุ่ง มันกับตำบักม่วงก็แซ่บแล้วหนังไก่ อืม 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 อันนี้ทอดไข่ กินง่ายๆ อืม หอม อืม ตำบักม่วงกับข้าวขนาดพี่น้อง กินคือผู้เฒ่าอะเฒ่ามาก อืม หนังไก่กรอบๆ อืม แซ่บครับ กรอบกรอบ อืม ว่าสิซุปหน่อไม้ก็เลยบ่ได้ซุปซ้ำพี่น้อง มันหิวก่อน น้ำบ่ทันอาบ ฟ้าวอาบน้ำ ก็กินข้าวตัวหิว บ่ายสามแล้วแหม อืม กล้วยเบรกแตกก็มี ถุงละ สามสิบสอง ร้อยสามสิบบาท หนังไก่ สามถุงสิบปอนด์ ปอนด์หนึ่งกับสี่สิบสามบาท สี่สิบสี่